เรามาติดตามที่ประเทศไทยก็มีเรื่องราวอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างตำนานของทีมชาติไทยพี่วิวเยาวภา ก็ยังมีโครงการอย่างต่อเนื่องนะคะ ไปติดตามโครงการของเธอกันค่ะ ช่วงเช้าที่ผ่านมามีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการสำหรับการจัดการแข่งขันเทควันโดเยาวชนรายการ Blue Port Legend Taekwondo Championship สองพันยี่สิบห้า ซึ่งงานแถลงข่าวนี้จัดขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะการแข่งขันรายการนี้เกิดขึ้นจากไอเดียของอดีตฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิก สองพันสี่ ที่กรุงเอเธนประเทศกรีซ ก็คือพี่วิวเยาวภาบุรพลชัยที่อยากจัดการแข่งขันเทควันโด เพื่อให้เหล่าเยาวชนในประเทศได้มีเวทีพิสูจน์ผลงาน และนี่ก็เป็นช่องทางให้สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย ได้เห็นแววนักกีฬาดาวรุ่งที่อาจจะพัฒนาต่อยอดสู่การเป็นกำลังหลักของทีมชาติได้ในอนาคต ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ก็จัดขึ้นตามแนวคิดเทควันโดพัฒนาเยาวชน เด็กไทยเตะช่ำงานแถลงข่าวมีการเปิดการแข่งขันที่เป็นทางการมีขึ้นช่วง เก้าโมงที่ผ่านมาค่ะ ก็มีนายประสูติหอมบันเทิงนายอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด แล้วก็มีผู้บริหารจากทั้งภาครัฐภาคเอกชน ผู้ปกครอง และก็เยาวชนมาเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยค่ะ มีนักกีฬาเทควันโดจากทั่วประเทศมากว่า ห้าร้อย คนเลยนะคะ ที่มาร่วมประชันฝีมือฝีเท้าการแข่งขันก็มี สอง อีเวนต์ ก็มีภูมิเซ่ท่ารำ แล้วก็เคียวรุกิ หรือที่เรารู้จักกันในนามของการแข่งขันแบบต่อสู้นั่นเอง เสร็จสิ้นงานแถลงข่าวการจัดการแข่งขัน วิวเยาวภากล่าวว่าการจัดกิจกรรมกีฬาครั้งนี้ไม่เพียงส่งเสริมพลังเยาวชน แต่ยังเป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ เพราะว่าเมื่อมีนักกีฬาและผู้ติดตามจากทั่วประเทศเดินทางมาร่วมแข่งขัน และมารวมตัวกันอยู่ที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยว ก็เกิดการจองที่พักจองโรงแรมร้านอาหาร กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในเมืองหัวหินนะคะ ก็เพราะว่าทำให้เกิดระบบเงินหมุนเวียนในท้องถิ่นเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนั่นเอง นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากสวนน้ำในอำเภอหัวหินอีกด้วยที่มอบบัตรเข้าสวนน้ำให้กับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนทุกคน เพื่อเป็นรางวัลและก็เป็นแรงบันดาลใจในการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการส่งเสริมกิจกรรมของครอบครัวด้วยนะพี่กีตาร์ดูจากภาพแล้วเนี่ยมีส่วนใหญ่อะผู้ที่เข้าแข่งขันนะเป็นน้องๆหนูๆเยาวชนนะ
ค่ะ อืม โอ้โฮ ค่ะ
อย่างน้อยหนึ่งครอบครัวนอกเหนือจากมาเชียร์ลูกหลานในการแข่งแล้วนะอะ
อืม ค่ะ
เว้นว่างก็ไปเที่ยวสวนน้ำใกล้ๆกันได้นะคะ
อะ จับจ่ายใช้สอยนะคะ
ใช่ค่ะ พี่วิวเยาวภาก็บอกว่าต้องขอขอบคุณพันธมิตรในอำเภอหัวหินที่ร่วมส่งเสริมกิจกรรมกีฬาจากทุกภาคส่วนเลย เพราะทั้งหมดนี้คือพลังสำคัญในการสร้างเศรษฐกิจกีฬาหรือ Sport Economy ที่เติบโตอย่างยั่งยืน ทางด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว แล้วก็พลังของคนรุ่นใหม่และที่สำคัญเลยค่ะ นี่คืออีกหนึ่งเวทีในการเฟ้นหาเยาวชนเข้าสู่ระบบของทีมชาติไทยต่อไปนั่นเองค่ะ
ก็มีกิจกรรมให้ได้เห็นอยู่เป็นระยะ ๆ นะคะสำหรับน้องวิวของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่แน่ ที่แน่ ๆ เนี่ยตอนนี้เนี่ย เอ่อ กีฬาเทควันโดเนี่ยได้รับความสนใจมาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่นักกีฬาไทยของเราเนี่ยประสบความสำเร็จในเวทีโลกมาอย่างยาวนานนะคะ
ค่ะ